ครับ ก็มาเจอกับผมอีกวัน ลุงโง๊ะคนเหนือพลัดถิ่นนะครับ ก็กำบ่าเก่าเล่าอู้นะครับ กำบ่าเก่ากำโบราณของคนเหนือคนล้านนาอีกเช่นเคยครับวันนี้นะครับ คนเฒ่าเปิ้นบอกว่า ก้อยอยู่ไปต๋ามน้ำ ก้อยทำไปต๋ามตั๋ว น้ำเปียงใดดอกบัวเปียงอั้น เปิ้นบอกว่าอย่างนั้น <laughs> มันหมายความว่าอย่างไรนะครับ มันหมายความว่าทำอะไรอย่าทำเกินตัวนะครับ ให้สมกับฐานะของตัวเอง อย่าทำเกินฐานะของตัวเองนั่นเอง ก้อยอยู่ไปต๋ามน้ำ คือเรามีแค่ไหนก็อยู่แค่นั้นนะครับ ทำให้ตัวสบายๆ ตามสิ่งที่เรามีนั่นแหละนะครับ ก้อยทำไปต๋ามตั๋วนะครับ คือให้รู้จักพอเพียงอะนะครับ น้ำเปียงใดดอกบัวเปียงอั้น คำว่าเปียงในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็แปลว่าเทียบเท่าเสมอเหมือนนะครับ น้ำเปียงใดดอกบัวเปียงอั้น ก็คือน้ำสูงแค่ไหนดอกบัวก็สูงประมาณนั้นนะ คืออยู่บนผิวน้ำนั่นแหละนะครับ ไม่เกินนั้นนะครับ ไม่ยาวไปกว่านั้นอีกเยอะหรอกนะครับ ครับ วันนี้ก็คงต้องมาแบ่งปันภาษาเหนือภาษาล้านนาง่ายๆ คำว่าก้อยอยู่ไปต๋ามน้ำ ก้อยทำไปต๋ามตั๋ว น้ำเปียงใดดอกบัวเปียงอั้น คือทำอะไรทำการสิ่งใดก็ทำให้มันสมฐานะนะครับ ให้มันพอดีกับฐานะ อย่าทำเกินตัวนั่นเองครับ สวัสดีครับ